อาริยวโลกิติชวารังโพธิสัตวากัมภีรังปรัชญาปารมิตาจารังจา
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ชื่อนางก้านไตยสุดค่ะ ชื่อทางธรรมใกล้พร อายุ หกสิบสาม ปีค่ะ เป็นจิตอาสาที่ดอยฟ้านี่ค่ะ ก่อนกินเนื้อสัตว์ ป่วยค่ะ ป่วยหลายโรคเลย ก็รู้ว่าทำบาปเยอะๆนะคะ ทั้งปลา ทั้งไก่ ทั้งหมู ทั้งไปส่งเสริมในเนื้อสัตว์ใหญ่ด้วย รู้ว่าวิบากเยอะมากเลย แล้วก็ทำยากมากเลยเรื่องเนื้อสัตว์ ยากมากๆเลย ยังมาติดไข่ติดปลาอย่างเนี้ย ทีนี้ลูกสาวก็เลยรู้ว่ามันออกยากมากเลย ก็เลยบอกว่าแม่ แม่ไม่ควรซื้อกับข้าวที่เป็นเนื้อสัตว์มาให้พ่อและพี่ออย เวลาเขากลับไปบ้านนะ ตัวเองอยู่อีสานนะ อยู่ที่บ้านนะคะ เขาก็มาจากกรุงเทพ เราจะซื้อเตรียมไว้ เราจะอัดแช่แข็งไว้เผื่อเขา ทีนี้ลูกสาวคนเล็กเลยบอกว่า ไม่ควรทำอย่างนั้น ไม่ควรส่งเสริมเขา ถ้าเขาซื้อมา ถ้าเขาจะให้ทำค่อยทำ อะไรเงี้ย ก็เลยไม่ต้องซื้อไข่ ไม่ต้องซื้อปลา ไม่ต้องเตรียมไว้ให้เขา ให้เขาซื้อมาเอง เราก็เลยรู้ว่าเวทนาเป็นยังไง เราจะเปลี่ยนได้เพราะว่าเราไม่ส่งเสริมค่ะ พอหลังไม่ ไม่กินเนื้อสัตว์แล้ว สุขภาพก็ดีมากเลย ดีขึ้น เราไม่เบียดเบียนใคร เราก็เลยได้ประโยชน์ในการที่ละเว้นที่ไม่เอาเนื้อเขามาต่อเนื้อเรา เราก็เลยผ่านได้ง่ายมากเลย ฟังธรรมก็รู้เรื่องค่ะ พอเลิกเนื้อสัตว์ละ เลิกเบียดเบียนคนอื่น สัตว์อื่นคนด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าสัตว์อย่างเดียว ถ้าเราลดละตัวนี้ได้ มาฟังธรรมพ่อครูเนี่ย ท่านพูดก็ชัด แล้วอาจารย์พูดสองสามวันนี่ชัดมากเลยในเรื่อง ถ้าเรา ถ้าเขาจะมากินเราอ่ะ ถ้าเขาจะมากินเรา ถึงว่ายักษ์จะมากินเรา เราจะเอาความอะไรนะ ความแผ่เมตตากี่ครั้ง โอ้โห มันชัดมากเลย ก็เลยส่งไลน์ส่งอะไรข้อความของอาจารย์ไปให้ลูกสาว ทางโน้นก็รู้สึกกระเตื้องเหมือนกันค่ะ คือไม่เบียดเบียนแล้ว เราจะบอกคนอื่นได้ ถ้าเราทำไม่ได้ เราบอกคนอื่นไม่ได้ เลิกโรคหายหมดแล้วค่ะ เพราะว่าไม่กินสัตว์ ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ตัดหมดเลยค่ะ มีความสุขค่ะ ชีวิตได้ประโยชน์มากจากหลุดพ้นออกจากสัตว์มาเป็นคนที่ประเสริฐได้วิมุตติหลุดพ้นจากวังวนนี้แล้ว เราจะไม่เบียดเบียนใคร เราจะไม่ไปทำร้ายใคร เราจะมุ่งตรงสู่วิมุตติห้าค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สาธุ